สายฝอนะคะ วันนี้ครูมาดามปุ้ยจะมาบอกให้รู้ว่า การที่คุณจะเดินสายฝอนั้นนะคะ คุณต้องพูดภาษาอังกฤษนะคะ ให้ไม่ต้องคล่องมาก ไม่ต้องคล่องมากก็ได้นะคะ ขอให้สื่อสารกันรู้เรื่องนิดๆหน่อยๆก็พอได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องฟังเทคนิคนะคะ ฟังเพลงภาษาอังกฤษ แล้วก็ฝึกพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็เรียนตามป้ายนะคะ ตามป้ายเนี่ยคุณนั่งรถไปที่ไหนเนี่ยคุณสังเกตนะคะ สังเกตว่า welcome welcome เขียนตัวนี้ เขียนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาล็อกไว้ที่สมอง หรือจดได้ก็จดนะคะ นั่งรถไปไหนถ้าเราไม่ได้ขับเองเนี่ยนะคะ นี่คือเทคนิคของครูมาดามปุ้ยที่ครูมาดามปุ้ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วกับฝรั่งนะคะ และอย่างรวดเร็วมากนะคะ นี่คือเทคนิคจริงๆนะ ถ้าหากว่าคุณอยากเดินสายฝอ มีแต่พูดอย่างเดียวนะคะ คุณไม่รู้จักสังเกตตามป้ายหรือไม่จำแล้วก็ไม่จดอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ นานมากหรือเท่ากับว่าคุณจะไม่เป็นเลย คุณจะไม่สามารถพูดได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณได้สื่อสารกับฝรั่งเนี่ย คุณเป็นอยู่งูปลาปลาเนี่ย แล้วได้สื่อสารกันโดยตรงกับเจ้าของภาษาเนี่ยนะคะ คุณก็จะไปได้เร็วเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้สื่อสารโดยตรงกับฝรั่งเนี่ยนะคะก็จะไปยากนิดนึง ทีนี้ถ้าเกิดเวลาแชทเนี่ยนะคะ แชทกับฝรั่งเนี่ย เราก็จะอาศัยแต่อากูอากูอย่างนี้นะคะ เราก็จะไม่เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ได้ค่ะ ถามอากูก็ได้ ถ้าคำไหนเราไม่ได้ แต่เราต้องจดด้วยและจำด้วยนะคะ บางทีอากูเขาก็พาเพี้ยนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป๊ะถึงกับต้องดูหนังสือหรือกริยาสามช่องอะไรมากมายหรอกนะคะ เพราะเราสื่อสารด้วยการพูดเนี่ยนะคะ ก็จะง่ายกว่าในภาษาหนังสือนะคะ เราไม่ได้เอาไปสอบเป็นครูเป็นหมอเป็นอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพียงแค่เราสื่อสารกันให้รู้เรื่องนะคะ แค่นี้เองนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวใด ๆ ทั้งสิ้นครูมาปุ้ยมาให้เทคนิคอย่างนี้นะคะ ไปแล้วนะ หวังว่าทุกท่านคงจะฝึกนะคะ ที่คลิปของครูมาปุ้ยก็ได้นะ จดด้วยนะคะ